ครับวันนี้จะพามาดูถังพ่นยา 200 ลิตร 8 หัวฉีดปีก 5 เมตรกว่านะครับ ปั๊ม 3 สูบ 1 นิ้ว นะครับชมรอบๆกันก่อนเลยครับ นี่ครับรอบๆก็จะประมาณนี้ครับ สิ่งที่ท่านจะได้ไปนะครับ ก็มียอยนะครับ ได้ไปพร้อมใช้งานเลยครับ ยอย T2 นะครับ ยอยเล็กสำหรับปั่นเครื่องไอ้พ่นยานะครับ นี่ครับ รอบๆ เดี๋ยวผมจะมากางปีกให้ดูนะครับ ขันน็อตออกครับน็อต มีน็อตล็อกครับ ปีกเป็นปีก2ทบนะครับ นี่ครับก็ตั้งลงนี่ครับ นี่ครับ ฝั่งนี้คือกันครับ ขันน็อตออกตั้งลงครับ ตั้งครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ หัวเป็นหัวทองเหลืองครับห่างกัน65 เซนครับ เป็ดหัว ปีก เป็นระบบนี่นะครับ safety ครับชนต้นไม้เด้งกลับ นี่ครับ นี่รูปร่างเราไปดูข้างหน้าครับรูปร่างมันจะเป็นยังไงเนาะครับ นี่นะครับรูปร่างมัน มาดูข้างหลังอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นก๊อกนะครับก๊อกปิด ฝั่งโน้นคือกันครับเวลาเราเอาไปสูดร่องอ้อยครับที่ฉีดยาฆ่าหญ้าครับ ปิด ให้มันออกสองหัวนี่นะครับสองหัวหลัง หรือไปฉีด ยาหนอนก็พวกเราเปิดหมดนี่นะครับ นี่ครับ ในถังก็จะเป็นกอง ลูกที่หนึ่งนะครับ กองนี่อีกลูกหนึ่งครับกองสองชั้นกันไม่มีหัวตันครับ ปั๊ม3สูบครับ นี่ครับ มาดูปั๊มกันครับ ปั๊ม3สูบมิตซูควยเล็กครับ ปั๊มตลาดทั่วไปนี่แหละครับหาอะไรง่าย นี่ครับสิ่งที่ได้ไปก็เป็นนี่ครับลูกยางสเปรย์ที่แถมมาจากปั๊มนี่นะให้ไปเลยครับไม่เก็บไว้ดอก นี่ครับ มันจะประมาณนี้นะครับ200 ลิตร รุ่น B รุ่น L มันนี่แหละครับใส่ได้หมดครับ ก็ได้ย้อยไปพร้อมกับพร้อมใช้งานเลยครับราคา 22,500 บาทเนาะครับเนาะ พร้อมใช้งานเลย ท่านใดสนใจก็ 093 662 8003 หรือ 094 475 3653 ครับ ช่างแอ้นด่านขุนทดนครราชสีมาครับ นี่ครับท่านใดสนใจนะครับเนาะ ถังพ่นยา พ่นข้าวโพดพ่นปุ๋ยมันนี่ครับ ครับขอบคุณครับผม